สวัสดีค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีที่ทุกคน
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงสวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางกับคุณลุง คุณลุงทองล่าค่ะท่านผู้ชมได้ยินว่าเพิ่นฝันกลางเว้นค่ะ
อืม
FC ก็ได้ยินว่าฝันกลางเว้นนี่แต่เก่ามันก็แม่นแน่อยู่ได้เนาะ FC เนาะฝันเห็นผีผู้หญิงค่ะ เรื่องราวความฝันสิเป็นจังใดก็ให้คุณลุงเว้าให้เฮาฟังเนาะเป็นจังไดคุณลุงฝันว่าจังได
ฝันว่าช่วงแรกก็ฝัน <coughs> ไปเกี่ยวหญ้าไม่ง่วนนี่กับไปนอนพักผ่อนยามเว้นเลยฝัน
ค่ะ
ฝันว่ามีผีมาบอกมีอหยังอ่ะเป็นผู้หญิง
อื
เป็นคนเรียกที่เป็นผีกับโบหูเนาะ
ม ค่ะ เห็นโตบ่คุณลุง
ก็เห็นอยู่เป็นผู้หญิง
ค่ะ
มาบอก มากระซิบบอกมันว่า <coughs> สิให้โชคเด้อพ่อใหญ่มันว่า
อืม
ให้โชคให้ลาภเด้อมันว่านอนมันยามเว้นไล่ไปย้อนยามคืน้นี่
โอ สิให้โชคให้ลาภเด้อว่าซั่นบ่คุณลุง
เออ มันว่าสิให้โชคให้ลาภ <coughs> ไปหาเอาเด้อเห็นว่า
ค่ะ
หาอยู่ไสน้อบ่เคยเห็นจักเทื่อนี้ไปหาแนวใดโชคลาภบ่เคยได้จักเทื่อเนี่ย
อืม
<coughs> รอไฟหลายเลย
ค่ะ
ขั้นข้อเนี่ยมันว่า
คุณลุงเพิ่นก็เป็นหวัดนิดหน่อยค่ะท่านผู้ชม
อืม
บาดนี้สิให้โชคให้ลาภไปหาเอาเด้อเพิ่นว่าบ่คุณลุง
เออ
จั่งใดต่อคุณลุง
เพิ่นก็กินตัวเลขมา352นั่นมากินในใต้เบาะรถคันอีแดงคันขี่ไปเกี่ยวหญ้านี่
โอ้ เป็นตัวเลขเพิ่นเขียนใส่กระดาษบ่คุณลุงหรือ
แม่น
เห็นในใต้เบาะรถเลย
เป็นเขียนในใต้เบาะรถนั่นนะ
โอ
เขียนไว้ใน้ใต้เบาะรถ
เออ
เขียนไว้ในใต้เบาะรถคุณลุง
352
352
โอ้ก็ถึงสมพ่อเพิ่นว่าไปหาเอาเด้อบ่คุณลุง
เออ
บัดไปเปิดใต้เบาะรถแล้วเห็นตัวเลข
เออ
ในใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์
แม่น
ที่คุณลุงเคยขี่ประจำนั่นล่ะ
แม่นเคยขี่ประจำเคยใช้ประจำนี่นะ
โอ้ เป็นรถแนวใดคุณลุงปิกอัพมอเตอร์ไซค์หรือ
เป็นรถซาเล้งไปเกี่ยวหญ้าไม่ง่วยอีหลีมันน่ะ
โอ้
ไปเกี่ยวหญ้าแล้วก็นอนเฉยหลับ
โอ้
เมื่อยหลาย
ค่ะค่ะค่ะ คุณลุงเพิ่นว่ามื้อนั้นขี่รถซาเล้งไปเกี่ยวหญ้าอีหลีค่ะ แล้วว่าไปเผลอหลับเนาะคุณลุงเนาะ
แม่น แม่น
บาดนี้ฝันกลางเว้นเลยฝันอยู่ในหม้องที่ไปเกี่ยวหญ้านั่นบ่คุณลุง
ก็มีเสียงน้อยหลังหนึงเนาะหั่น
โอ้ จอดนอนเว้น
จอดนอนมีเสียงน้อย
โอ้ ค่ะ เป็นไร่นาผู้ใดนาเจ้าของเองบ่คุณลุง
เอออยู่หน้าเจ้าของ
อื แต่ว่าที่มาบอกเลขนั่นก็คือผู้หญิงล่ะ
แม่นเป็นผู้หญิง
เป็น ผู้หญิงนี่เป็นลักษณะมาแบบใดคุณลุง ใส่เสื้อผ้าหน้าแพรแบบใด
นุ่งเสื้อสีขาวสีอันนี้เฮานี่สีแบบไปคือจังคนไปเฮ็ด ไปจำศีลจำหยังไว้จังนะ
โอ้ใส่ชุดสีขาว
เออใส่ชุดแบบคือเขาเจ้าไปจำศีลกัน
โอ้คือจั่งเขาไปจำศีลถือศีลคนถือศีลนั่นว่าซั่นซะ
แม่น
เป็นผู้เฒ่าบ่คุณลุง
ก็เป็นคนประมาณ50กว่าๆนี่นะ
โอ้50กว่าปีแต่ว่าก็บ่ทันเฒ่าแรงเนาะคุณลุงเนาะก็ที่แรกก็ย่างเข้ามาคุยนำก่อนบ่คุณลุง
แม่น เออ
ย่างเข้ามาคุยนำก็เลยว่า สิให้โชคไปหาเอาเด้อ
เออ
บัดนี้คุณลุงก็เลยไปเปิดใต้เบาะรถ
แม่น
ตอนเดี๋ยวขออนุญาตถามอีกแหน่ตอนที่ไปเปิดใต้เบาะรถนั่นผู้หญิงคนที่มาบอกนั่นหนีล่ะบ่
หนีล่ะหนีแล้วมันก็ตบท้ายรถบอกพร้อม
หนี โอ้
ตบท้ายรถบอกนี่เด้อนี่เด้อเพิ่นว่า
อื
เพิ่นย่างไปหารถบ่คะ
ม
ย่างไปหารถ แล้วก็ไปตบ ท้ายรถบ่
แม่น
อื
บัดนี้
ม
เพิ่นก็หายไปเลยบ่คะ
เออหลังจากตบท้ายรถมันก็หนีเลยบ่เห็นเลย
หนีเลยจักไปไส
จักไปทางไหน
บัดนี้คุณลุงก็ไปเปิดใต้เบาะรถเบิ่งบ่
แม่นเปิดใต้เบาะรถเพิ่น ก็เห็นเลข ตัวนี้นะตัว352นี่
ค่ะบัดนี้ป้ายทะเบียนรถคุณลุงนี่ตัวใดคะ
ป้ายทะเบียนรถนี่มัน เท่าไหร่นะที่เท่าไหร่
คันนี้บ่
แม่น นี่นะคันอี แดงครึ่ง
ซาเล้งซาเล้งนี่เนาะคุณลุงเนาะสี่เท่าใดก่อคุณลุง
ซาเล้งนี่นะแม่น 420
420ค่ะท่านผู้ชมป้ายทะเบียนรถซาเล้งของคุณลุงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะท่านผู้ชมจอดอยู่นี่ล่ะค่ะ
ขออนุญาตเด้อให้เบิ่งรถ
420ค่ะเดี๋ยวจั่งใดก็สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะป้ายทะเบียนรถของคุณลุง
รถเพิ่นก็จอดอยู่นี่รถของ คุณลุงเพิ่นก็จอดอยู่นี่แล้วจังสิให้เบิ่งเนาะค่ะ
ฝัน ฝันนี่ฝันกลางเว็นเลยเนาะคุณลุงเนาะ
แม่นฝันถึงเว้นเลย
สิไปเกี่ยวหญ้าให้งัวนี่ล่ะ
แม่น
ไปก็เลยไปเผลอหลับนอนพักผ่อน บาดนี้ก็เลยฝันเห็นผู้หญิงซะ มาบอกเลขซ้ำเนาะคุณลุงเนาะ
ผู้หญิงใส่ชุดขาวเนาะค่ะ
แม่น
ใส่ชุดขาว
อื
ใส่
มาให้
ม
ชุดขาวคือสิไปวัดไปว่าไปหยังไปนั่นนะ
โชค
โอ้ค่ะ
ค่ะ
ก็ฝันซ้ำนี่เลยบ่คุณลุง
แม่นฝันจำเลยเมีย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ คุณลุงเพิ่นก็ว่ามีผู้หญิงประมาณ50กว่าปีนะคะใส่ชุดขาวคือคนไปจำศีลนี่แหละค่ะมาให้โชคให้ลาภคุณลุง คุณลุงก็มาแบ่งปันโชคลาภให้ท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณลุงเพิ่นก็ฝัน ความฝันของเพิ่นก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณลุงหลายๆเด้อค่ะที่มาให้แนวทางความฝัน มาให้โตเด็ดโตดี มาแบ่งปันโชคลาภให้ท่านผู้ชมของเฮาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณลุง
คุณลุงขอบคุณค่
มันหมานสุข
ขอบคุณค่
ะค่
ทุกคนเด้
ะ
ะสาธุสาธุ
ผู้เบิ่งคลิปก็ได้
สาธุค่ะ
คุณลุง
สาธุค่ะ
บ้านนี้
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณลุงทองล่าเนาะค่ะท่านผู้ชม352 420ค่ะประจำงวดวันที่1กันยายนค่ะ2566เนาะค่ะเนาะ ซึ่งคุณลุงทองล่าเพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็น ผู้หญิงใส่ชุดขาวค่ะท่านผู้ชมจักเป็นผีหรือเป็นคนก็บ่แน่ใจคือกันคุณลุงว่า แต่ว่าบ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อค่ะท่านผู้ชมเป็นผู้หญิงใส่ชุดขาว เพิ่นฝันตอนกลางวันเลยค่ะเพิ่นนอนเว้นเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิไปตัดหญ้าบาดนี้เพิ่นเมื่อยเพิ่นก็เลยไปนอน พักก่อนอยู่เถียงน้อย ก็เผลอหลับไปค่ะ หลับไปบาดนี้ ฝันเห็นผู้หญิงว่าซั่นใส่ชุดขาว ว่า สิเอาโชคมาให้ว่าซั่น ก็ เห็นตัวเลขอยู่ใต้เบาะรถค่ะ เป็นเลข352เนาะค่ะเนาะเลขอยู่ใต้เบาะรถเป็นกระดาษอยู่ใต้เบาะรถคุณลุงเพิ่นเปิดเบิ่งก็เห็นเป็นตัวเลขค่ะ352เนาะค่ะเนาะ ส่วน420นี่ เป็นเลขท้ายของรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างซาเล้งค่ะที่ ผู้หญิงใส่ชุดสีขาวก่อนสิไปก็ได้ตบท้ายรถซาเล้งเนาะค่ะเนาะก็คุณลุงเพิ่นก็เหลียวไปเบิ่งทะเบียนทะเบียนรถนี่ก็เป็นเลข420ค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขและก็แนวทางของคุณลุงทองล่าค่ะแอดเพิ่งมาติดตามเป็นคลิปแรกค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเด้อค่ะให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมถูกเลขรวยๆกันทุกคนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ